นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมกรรมการบริหารพรรคถึงกรณีการฉีกปฏิญญาสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาโดยระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนการทำงานของรัฐบาลและกองทัพในการปกป้องอธิปไตยตนถือว่าคนที่ฉีกปฏิญญาข้อตกลงคือกัมพูชาฉีกด้วยการนำทุ่นระเบิดมาวางทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นดังนั้นจึงสนับสนุนรัฐบาลในการทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่แต่อยากเชิญชวนคนไทยทุกคนช่วยกันบอกชาวโลกว่าผู้ที่ฉีกปฏิญญาคือผู้ที่มาวางทุ่นระเบิดซึ่งคือทางกัมพูชาเมื่อถามว่าเกรงว่าจะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบหรือไม่เพราะในข้อตกลง2ใน4ข้อนั้นทำให้ไทยได้เปรียบมากกว่านายอภิสิทธิ์กล่าวว่าขณะนี้กัมพูชาละเมิดข้อตกลงนี้ดังนั้นการจะไปพูดเรื่องปฏิบัติตามหรือไม่ต้องไปดำเนินการว่าทำไมกัมพูชาจึงละเมิดข้อตกลงนี้จากนี้ไปเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศสนับสนุนในอะไรที่ดีที่สุดในการปกป้องอธิปไตยที่ให้ทั้งรัฐบาลและกองทัพดำเนินการแต่อยากให้สื่อมวลชนชี้แจงให้ชาวโลกทราบว่าไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปละเมิดข้อตกลงอะไรเพราะผู้ที่ละเมิดข้อตกลงคือกัมพูชาทำให้ข้อตกลงนี้ไม่เป็นผลนายอภิสิทธิ์ยังกล่าวถึงการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ของรัฐบาลทำถูกจุดหรือไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำงานเรื่องนี้อยู่เร็วๆนี้จะชี้แจงให้เห็นว่าวิธีที่ดีที่สุดและควรจะทำควรเป็นอย่างไร
กองทัพและรัฐบาลอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับในการปกป้องอธิปไตย
ครับ
นะครับและสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าคนที่ฉีกปฏิญญาข้อตกลงเนี่ยคือกัมพูชา
ครับ
ฉีกด้วยการเอาทุ่นระเบิดเนี่ยมาวางนะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็สนับสนุนรัฐบาลนะครับในการทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่แต่อยากเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคน ช่วยกันบอกชาวโลกว่าคนที่ฉีกปฏิญญาเนี่ยคือคนที่มาวางทุ่นระเบิดก็คือทางกัมพูชาครับ
เกรงว่าเราจะเสียโอกาสนะครับ เพราะว่า2 ใน 4 ข้อนะครับ เราได้ประโยชน์มากกว่าคือการ ปราบแก๊งสแกมเมอร์ทุ่นระเบิด
คืออย่างนี้ครับ ขณะนี้เนี่ย กัมพูชามาละเมิด ข้อตกลงตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการจะไปพูดเรื่องปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามเนี่ย มันต้องไปดำเนินการว่าทำไมกัมพูชาจึงละเมิดตรงนี้ นะครับส่วนการดำเนินการจากนี้ไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยก็สนับสนุนว่าอะไรที่ดีที่สุดในการปกป้องอธิปไตยให้รัฐบาลแล้วก็ ทาง กองทัพดำเนินการไปแต่อยากให้ทั้งสื่อมวลชนทั้งคนไทยเนี่ยชี้แจงให้ชาวโลกทราบว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปละเมิดข้อตกลงอะไรนะครับคนที่ละเมิดข้อตกลงคือกัมพูชา ทำให้ข้อตกลงนี้มันจึงไม่เป็นผลครับ
แล้วกรณีการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ของรัฐบาลครับท่าทีของพรรคมองว่าถูกจุดหรือเปล่าครับ
เราทำงานเรื่องนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าวิธีที่ดีที่สุดจะทำเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ขอบพระคุณครับ
ครับ